กลับมาติดตามกันต่อช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ หลายคนนะคะเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำประกันเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะคะ แต่คุณผู้ชมคะรู้หรือไม่ว่าก่อนที่เราจะทำประกันนั้น มีหลากหลายเงื่อนไขที่เราควรจะรู้ก่อนด้วยนะคะ จะมีอะไรบ้างติดตามพร้อมกันใน Smart Planning กับคุณกริช เศรษฐนันท์ค่ะ
Smart Planning ในหัวข้อของการวางแผนประกันกรมธรรม์ต้องบริหารนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่3นะครับ เป็นเรื่องของเงื่อนไขต่างๆ ที่ควรทราบเกี่ยวกับการทำประกันนะครับ การทำประกันสุขภาพหรือการทำประกันชีวิตก็ตามนะครับแน่นอนว่าจะต้องมีเงื่อนไขต่างๆนะครับ ที่ผู้เอาประกันควรจะทราบนะครับ ก่อนที่จะทำประกันหรือหลังที่จะทำประกันแล้วก็ตามนะครับ เราจะมาดูเงื่อนไขที่อย่างน้อยๆ ควรทราบมีอะไรบ้างนะครับ ก็ข้อที่1นะครับเงื่อนไขในการบอกล้างสัญญาหรือปฏิเสธการจ่ายสินไหมมรณกรรมให้กับผู้รับประโยชน์นะครับ ความหมายก็คือถ้าเกิดเหตุที่ ผู้เอาประกันนั้นปกปิดความจริง หรือแถลงความเป็นเท็จนะครับ ในระยะเวลาที่โต้แย้งได้ตามกฎหมายนี้กำหนดให้บริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งได้ใน5ปีนะครับ หากพบข้อความที่เป็นเท็จนะครับ หรือการแถลงการปกปิดเกี่ยวกับสุขภาพหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาได้นะครับ แต่ว่าโดยทางปฏิบัติแล้วนะในสัญญาเนี่ยจะมักจะระบุไว้นะครับ ในบริษัทประกันต่างๆ มักจะระบุไว้ที่ 2 ปีนะครับ อันนี้คือกรณีของการเสียชีวิตอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับการประกันที่ประเภทคุ้มครองสุขภาพนะครับ แล้วก็หากผู้เอาประกันฆ่าตัวตายภายใน 1 ปีนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายสินไหมให้กับผู้รับผลประโยชน์นะครับ และบริษัทก็จะคืนเบี้ยประกันให้นะครับแล้วหักค่าใช้จ่ายที่มีนะครับ แล้วก็ผู้เอาประกันภัยเนี่ยหากถูกผู้รับผลประโยชน์เป็นคนฆ่านะครับ มีการตัดสินในศาลนะคดีความถึงที่สุดแล้วนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ บริษัทประกันก็จะคืน เบี้ยประกันให้นะครับ และก็ ขอปฏิเสธการจ่ายสินไหมนะครับ ส่วนข้อที่2คือเงื่อนไขการไม่คุ้มครองบางโรคของประกันสุขภาพนะครับ ประกันสุขภาพมักจะไม่คุ้มครองการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลในบางกรณีนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ เช่นโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกันและยังรักษาไม่หายขาดนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับการตั้งครรภ์เกี่ยวกับอาการทางจิตนะครับ การทำศัลยกรรมเพื่อเสริมสวย คือการความต้องเป็นประสงค์ของผู้เอาประกันเองนะครับ จะไม่คุ้มครองนะครับ การรักษาหรือการบำบัดยาเสพติด การรักษาในกรณีที่ไม่ได้เป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ การบาดเจ็บจากการพยายามฆ่าตัวตายนะครับ เป็นต้นนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับระยะเวลารอคอยของการประกันสุขภาพนะครับ เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือการทำประกันสุขภาพนะครับ บางประเภทนะครับ จะมีระยะเวลารอคอยประมาณ 30 วันนะครับ หรือการประกันโรคร้ายแรงมักจะมีระยะเวลารอคอยประมาณ 60-90 วันนะครับ การนับระยะเวลารอคอยนั้นจะมีการเริ่มนับใหม่ด้วยนะครับ หากมีการ หยุดการชำระเบี้ยนะครับ และมีการมาต่ออายุกรมธรรม์ภายหลังนะครับ ข้อ 4 เงื่อนไขของการขอยกเลิกกรมธรรม์ก็คือผู้เอาประกันเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกกรมธรรม์และรับเบี้ยประกันคืนได้นะครับหลังหักค่าตรวจสุขภาพและค่าใช้จ่ายนะครับโดยมีระยะเวลาในการอ่านกรมธรรม์15 วันหลังจากได้รับกรมธรรม์นะครับแต่ถ้าเป็นการทำทางโทรศัพท์เนี่ยอาจจะเป็น 30 วันนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับที่ผู้เอาประกันควรจะทราบก่อนที่จะทำประกันและหลังทำประกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วจะมีเงื่อนไขอื่นอีกมากมายนะครับซึ่งต้องปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญหรือผู้จะเป็นตัวแทนขายด้วยนะครับขอบคุณครับ
นั่นคือสี่เงื่อนไขสำคัญนะคะที่ควรรู้ก่อนทำประกันสุขภาพคุณผู้ชมก็อย่าลืมนำไปปรับใช้ก่อนการเลือกซื้อประกันไม่ว่าจะกับบริษัทใดก็ตามนะคะสวัสดีเวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะเราพูดคุยกันได้ที่ Facebook เหมือนเดิมเลยค่ะ Smart Money _Money Channel นะคะแล้วก็วันนี้ทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote เรื่องมิตรภาพนะคะจากหนังเรื่อง Sex and the City ค่ะวันนี้เฟิร์นและทีมงานลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
They say nothing lasts forever, dreams change, trends come and go, but friendships never go out of style.
เขาว่ากันว่าไม่มีอะไรยั่งยืนยาวนาน ความฝันก็ล้วนเปลี่ยนแปลง เรื่องที่คนสนใจก็ผ่านมาแล้วผ่านไป แต่มิตรภาพไม่เคยเชย จากภาพยนตร์เรื่อง Sex and the City.